ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คริสเตียน เอริกเซนรับว่าตนเองทำหน้าที่เอเย่นจำเป็นในการโน้มน้าวราสมุส ฮอยลุน จนเจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฮอยลุนในวัย ยี่สิบ ปีได้รับเลือกให้เป็นกองหน้าเป้าหมายหลักของเอริค เทน ฮากในการเสริมทัพหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับอาตาลันตาโดยทำไป เก้า ประตูจาก สามสิบสอง นัดหลังก้าวขึ้นมาเล่นในลีกใหญ่ของยุโรปเป็นปีแรก กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ในเวทีทีมชาติฮอยลุนทำไป หก ประตูจาก หก นัดที่ลงเล่นให้เดนมาร์ก โดยลงเล่นเคียงข้างเพื่อนร่วมทีมมาอย่างเอริกเซนรุ่นพี่ที่เขาตั้งฉายาติดตลกว่าเอเย่นคริสเตียน เนื่องจากทั้งคู่คอยสนทนากันเกี่ยวกับชีวิตที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันอยู่เสมอ เขายังไม่ได้จ่ายเงินให้ผมเลย ดังนั้นผมไม่รู้ว่าเขาไปเอาคำว่าเอเย่นมาจากไหน ผมยังไม่ได้รับค่าตัว เอริกเซนหัวเราะกับ เอ็ม ยู ที วี จากสิ่งที่เขาบอกกับฮอยลุนเพื่อโน้มน้าวให้รุ่นน้องร่วมชาติของเขาย้ายมาร่วมทีม เอริกเซนยืนยันว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ในการที่จะขายของแต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวของฮอยลุนเอง แน่นอนผมเคยพูดกับผู้จัดการทีมเกี่ยวกับราสมุสมาก่อน และผมก็เคยพูดกับราสมุสเกี่ยวกับสโมสรด้วยเช่นกัน แน่นอนผมบอกเขาทั้งหมดเกี่ยวกับสโมสรให้เขาฟัง และแน่นอนตอนนี้ผมก็ยังบอกเขาอยู่ ในตอนนั้นมันเป็นการตัดสินใจของเขาเองว่าเขาอยากจะย้ายไปทีมไหนและเห็นตัวเองอยู่ที่ไหน และแล้วโชคดีที่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ เขากล่าวต่อ ผมหวังว่าเขาจะทำประตูได้บ้าง แต่แน่นอนว่าเขาจะนำความกระหายเข้ามาอย่างมาก เขาเป็นนักเตะที่ชอบวิ่งเพรสซิ่ง มีเทคนิคดี และหาช่องเก่งเหมือนกับศูนย์หน้าตัวเป้าที่ถูกต้อง ผมหวังว่าเขาจะพัฒนาเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่นี่ เฟร็ดโพสต์ข้อความสุดซึ้งอำลาแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังย้ายไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ปิดฉาก ห้า ปีของเขากับสโมสร เฟร็ดได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาบอกเล่าถึงความประทับใจที่เขามีต่อสโมสรและแฟนๆ และให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ลืมบุญคุณสโมสรที่ให้โอกาสเขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสร ขอบคุณสำหรับทุกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฟร็ดกล่าวผ่านทวิตเตอร์ วันนี้เป็นการจบอีกหนึ่งบทที่สวยงามที่สุดในอาชีพค้าแข้งของผม ผมใช้ชีวิตตามความฝันที่จะได้สวมชุดแข่งให้กับหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผ่านช่วงเวลาที่ดีและเลวร้าย ผมเชื่อมั่นว่าผมทุ่มเททุกอย่างเต็มที่ในทุกๆการฝึกซ้อมและเกมการแข่งขัน มันเป็นช่วงเวลา ห้า ปีแห่งความฝันสำหรับผมและครอบครัว ผมจะซาบซึ้งในบุญคุณสำหรับโอกาสนี้ตลอดไป ปีศาจแดงตลอดกาล จิ้มชื่อตำนานแมนยู ลิซานโดร มาร์ติเนซ ปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาตัดสินใจเลือกอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมแมนยูไนเต็ดเป็นดาวเตะที่เขาอยากเล่นด้วยมากที่สุด โดยมั่นใจว่าจะถือเป็นคู่ค้าในฝันของเขาเลยทีเดียว กระทั่งล่าสุดหลังถูกสอบถามว่าหากเลือกได้อยากได้เซนเตอร์ฮาล์ฟคนไหนเป็นคู่ขากองหลังร่างเล็ก ซึ่งปัจจุบันจับคู่กับราฟาแอล วารานในทีมผีแดงได้อย่างลงตัว ระบุว่าขอเลือกเนมันยาวิดิช ผมขอเลือกวิดิช สภาพจิตใจของเขาความมุ่งมั่นและเขามีความกระหายตลอดเวลา คุณก็รู้ไม่ใช่หรือ สตาร์เลือดฟ้าขาวเอ่ยเมื่อ สิบสอง สิงหาคม ถึงอดีตพาร์ทเนอร์ของริโอเฟอร์ดินานด์ ซึ่งทั้งสองพาทีมดังแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ทั้งนี้อดีตขุนพลทีมชาติเซอร์เบียซึ่งย้ายมาจากสปาร์ตักมอสโกในปี สองพันหก ได้แชมป์กับผีแดงรวม สิบห้า รายการแบ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย รวมทั้งแชมป์แชมเปี้ยนลีกและแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันแปด ตลอดระยะเวลาการรับใช้สังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ด แปด ปี โดยเขามีสถิติลงสนาม สามร้อย นัดและยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู เผยเหตุผลทำไมผีถอนสมอล่าตัวเคน ดีแอตเลติกเปิดเผยเหตุผลที่ทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตัดสินใจถอนสมอเลิกล้มแผนการคว้าตัวแฮร์รี่เคนหัวหอกระดับตำนานไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เพิ่งตกลงย้ายร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งร้อยล้านปอนด์ ทัพปีศาจแดงเคยตกเป็นข่าววางเคนเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการเสริมทัพแดนหน้าตลอดระยะเวลาในช่วง สองถึงสาม ปีหลังพวกเขาพยายามผลักดันดีลนี้อย่างเต็มที่แต่ไม่ประสบความสำเร็จก่อนจะถอนตัวหันไปไล่ล่าลาสมูทฮอยลุนจากอาตาลันตาแทนที่ราคา เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ หลังเคนได้ย้ายทีมสมใจไปไบเยิร์นมิวนิกเมื่อวันเสาร์ดีแอตเลติกก็ออกมาเปิดเผยทันทีถึงเหตุผลที่ทำให้ยูไนเต็ดตัดสินใจล้มแผนไล่ล่าตัวหัวหอกวัย สามสิบ ปีในครั้งนี้โดยรายงานระบุว่ายูไนเต็ดจะไม่ยอมพาตัวเองเข้าไปอยู่ในการต่อสู้ที่คิดว่าไม่มีทางชนะ พวกเขารู้สึกว่าเคนชื่นชอบบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าส่วนหนึ่งเพราะไม่มีอะไรมาการันตีว่าทีมของเอริค เทน ฮากจะดีพอถึงขั้นท้าทายแชมป์รายการใหญ่ รายงานยังระบุได้ว่ายูไนเต็ดคิดว่าเคนจะได้รับค่าเหนื่อย สามสิบ ล้านปอนด์ต่อปีแต่ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ชัดเจน สำหรับเคนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเขาต้องการย้ายจากสเปอร์ทีมที่เขาอยู่ด้วยมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีเพื่อออกไปตามหาความสำเร็จในแง่ของถ้วยรางวัล อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Official บาเยิร์นมิวนิกคว้าแฮร์รี่เคนยอดกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษจากท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโร บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ยี่สิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official ฟาว เอฟ แอล วัวบวกคว้าโยอาคิมเมเล่แบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กจากอาตาลันตาด้วยราคา สิบสอง ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official ปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าอุสมานเดมเบเล่ปีกจรวดทีมชาติฝรั่งเศสจากบาร์เซโลนาด้วยราคา ห้าสิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่ ยี่สิบแปด Official น้องยืมมากินยอสปีกชาวบราซิเลียนของอาร์เซนอลมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล Official ฟูแล่มคว้าอาดามาตาโอเล่ปีกกล้ามโตดีกรีทีมชาติสเปนมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว หลังนักเตะหมดสัญญากับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า Official โบตาโฟโก้คว้าดิเอโก้คอสตาอดีตกองหน้าดาวดังเชลซีมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว หลังนักเตะหมดสัญญากับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส่วนรายละเอียดของสัญญายังไม่มีการเปิดเผย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยังไบเยิร์นมิวนิกเพื่อขอซื้อตัวเบงชาแมงปาวากองหลังทีมชาติฝรั่งเศส โดยเสือใต้ยังไม่เปิดไฟเขียว แต่ตัวนักเตะมีเป้าหมายชัดเจนที่จะอำลาถิ่นอาริอันส์อารีนาซัมเมอร์นี้ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน อาร์เซนอลตั้งค่าตัวทาเคโรโทมิยาสุกองหลังชาวญี่ปุ่นไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์หลังนักเตะมีข่าวได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลาน ข่าวจากสปอร์ตวิทเนส มอยเซสไกเซโดกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเอกวาดอร์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเตรียมที่จะย้ายไปเชลซีด้วยสัญญาระยะยาว แปด ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบเอ็ด โดยมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปีด้วย ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างสองสโมสรเพื่อหาบทสรุปเรื่องค่าตัวไกเซโด ซึ่งน่าจะเกิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน เรอัลมาดริดกำลังจะได้เกป้าอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของเชลซีมาร่วมทัพแบบสัญญายืมตัว หลังจากที่นักเตะปฏิเสธที่จะย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ล่าสุดราชันชุดขาวปิดดีลยืมตัวเกป้าได้เรียบร้อย โดยที่ไม่มีออปชั่นบังคับซื้อขาดแต่อย่างใด ขณะที่เชลซีกำลังให้ความสนใจที่จะดึงแคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูทีมชาติเดนมาร์กของนีสมาแทนเกป้าข่าวจากเดอะการ์เดียน เรอัลโซซิดาดหวังที่จะยืมคีแรนเทียนี่แบ็กซ้ายเลือดวิสกี้ของอาร์เซนอลมาใช้งานทว่าไอ้ปืนใหญ่ต้องการปล่อยดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์วัย ยี่สิบหก ปี แบบขายขาดเท่านั้น ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน อินเตอร์มิลานตกลงขายโรบินโกเซนแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมนีให้อูนิโอนเบอร์ลินเรียบร้อยที่ราคา สิบห้า ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ขณะเดียวกันงูใหญ่บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาร์ลอส อัลกุสโตแบ็กซ้ายมอนซามาแทนโกเซนโดยเป็นดีลแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดที่ราคา สิบสาม ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน นอกจากนี้อินเตอร์มิลานยังคงมุ่งมั่นหาผู้เล่นกองหน้าคนใหม่ โดยเมดี้ทาเรมี่หัวหอกทีมชาติอิหร่านของปอร์โต และเอริกมักซิมชูโปโมติงกองหน้าทีมชาติแคเมรูนของไบเยิร์นมิวนิกเป็นสองแข้งล่าสุดที่เข้ามาอยู่ในลิสต์ข่าวจากลากาเซตาเดลโลสปอร์ต โดยทาเรมี่มีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร ส่วนชูโปโมติงน่าจะอยู่ที่ราว สิบ ล้านยูโร ข่าวจากลากาเซตาเดลโลสปอร์ต อาตาลันตาบรรลุข้อตกลงกับเอซีมิลานในการขอยืมตัวชาเลเดอเกเตล่ากองกลางตัวรุกชาวเบลเยียมมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคา ยี่สิบสาม ล้านยูโร ข่าวจากมาเตโอโมเรโตและฟาบิโซโรมาโน โดยในข้อตกลงดังกล่าวอาตาลันตายินดีจ่ายเงิน สาม ล้านยูโรให้เอซีมิลานเพื่อเป็นค่ายืมตัวเดอเกเตล่าอีกด้วย ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวอาร์เมลเบล่าคอชแชปเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนีของเซาท์แฮมป์ตัน ข่าวจากสปอร์ตวัน แรนส์กำลังจะได้ตัวเนมายามาติกองกลางจอมเก่าเลือดเซิร์ฟของ อาร์ เอส โรม่ามาร่วมทัพด้วยราคา สาม ล้านยูโร ข่าวจากฟาบิโซโรมาโนและสกายอิตาเลีย เลียนโดปาเลเดสกองกลางตัวรับทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการที่จะย้ายกลับไป อาร์ เอส โรม่าเท่านั้น ถึงแม้ เป แอส เช ตกลงขายเจ้าตัวให้กาลาตาสรายเรียบร้อยแล้วก็ตาม ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน อาร์ เอส โมนาโกเปิดฉากเจรจากับบรูเซียดอร์ทมุนด์เรื่องขอคว้าตัวทอการอาซากองกลางชาวเบลเยียมมาเสริมทัพ ข่าวจากฟุตแมกาโต ดิมิทรีปาเยตอดีตสตาร์โอลิมปิกมาร์เซตกลงซบวาสโกดากามาแบบไร้ค่าตัวเรียบร้อยด้วยสัญญา สอง ปี โดยเจ้าตัวเลือกปฏิเสธหลายข้อเสนอจากสโมสรฝรั่งเศสเพื่อแสดงความเคารพต่อมาร์เซย์ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน อัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตล่อใจเนย์มาร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนของปารีสแซงต์แชร์กแมงขณะที่เอเย่นกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยให้เนย์มาร์ได้แยกทางกับเปแอสเช ข่าวจากฟาบิโซโรมาโนบาร์เซโลนาและหลายสโมสรจากสหรัฐอเมริกาต่างมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์เช่นกัน แต่อัลฮิลาลมีโอกาสได้ตัวดาวเตะจอมลีลาวัย สามสิบเอ็ด ปีมากที่สุด ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ